สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานนะครับ โค้ด mobile จะมาสอนวิธีการตรวจสอบนะครับว่ารีเลย์เนี่ยของเราเนี่ยมันใช้งานได้ไหมนี่คือรีเลย์นะครับหรือสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการทำงานให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ผมจะทำการเปิดไฟก่อน ตอนนี้จะเห็นว่าผมใช้แหล่งจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็น power supply 5 โวลต์กระแสย้ำว่า 5 แอมป์ส่วนมากที่มักจะ ใช้งานไม่ได้ เพราะว่าแหล่งจ่ายไฟเนี่ยที่ไปเลี้ยงรีเลย์เนี่ยกระแสมันน้อยไป แรงดัน 5 โวลต์ขึ้นไปใช้งานได้นะครับ ในเคสนี้นี่คือ 5 โวลต์ บางคนใช้แหล่งจ่ายไฟที่มาจากบอร์ด เช่น Raspberry Pi แหล่งจ่ายไฟที่มาจากพวก USB ไม่พอนะครับ เพราะรีเลย์ตัวนี้มันทนกระแสได้ถึง 30 แอมป์นั้นต้องใช้แหล่งจ่ายไฟที่มีกระแสเยอะหน่อยนะครับ คราวนี้ผมจะสาธิตก่อนว่ามันทำงานยังไง มันจะมีขา บวกขาลบ เห็นไหมครับ ขาบวก ขาลบ อันนี้ขาบวก ขาบวกก็เข้ากับ power supply บวก ขาลบก็เข้ากับ power supply ลบก็คือ DC บวกกับ DC ลบนะครับ แล้วจะมีขาเหลืออีกขาหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าขา in เห็นไหมครับ ขา in ขา in นะครับ ซึ่งขา in ตรงนี้คือขา signal ที่เราใช้ในการควบคุมรีเลย์ โดยปกติเนี่ยมันจะทำงานเมื่อเราทำการจิ้มกับ ground ตัวนี้คือขา ground นะครับโปรดสังเกตนะครับ จะมียินเสียงคลิก เห็นไหม คราวนี้ถ้าเกิดดูดีๆเนี่ยจะเห็นว่ามีไฟเขียวปรากฏขึ้นมา ตอนจังหวะที่มันทำงานคลิก นะครับ เห็นไหม ตรงนี้คือข้อควรระวัง ถ้าเขียวๆมันขึ้น แต่ไม่ได้ยินเสียงคลิก แปลว่าแหล่งจ่ายไฟเราเนี่ยพลังงานมันน้อยไป นะครับ ในกรณีเนี่ยนะครับ ต้องให้ make sure ว่า delay มันทำงานด้วยโดยการได้ยินเสียงคลิก ถ้า LED ติดอย่างเดียว แปลว่าเราเขียนโค้ดอาจจะถูก สัญญาณมาถูกแล้ว แต่ว่ากระแสนะครับ หรือแอมป์มันน้อยไปนะครับ ถ้าตัวนี้ต่อ ground จะทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต่อกับ High มันจะไม่ทำงาน โอเคป่ะ ไม่ทำงาน ground ทำงาน ที่ฝั่งหนึ่งจะมี 3 ขานะครับ ขากลางคือขา common ซึ่งเราเลือกได้ว่าตอนปกติจะให้มันเชื่อมหรือไม่เชื่อม โอเคไหมครับ ในเคสนี้ผมบอกว่าตอนปกติที่ผมไม่จิ้มมันเนี่ย ให้มันไม่เชื่อม ก็คือจะเป็น COM กับ NO โอเคป่ะ นะครับ ถ้าเป็น NC คือตอนปกติมันจะ connect กันก็คือ normal close นะครับ ในกรณีนี้ผมก็ใช้แหล่งพลังงานในฝั่งนึงเนี่ยจะเป็นแหล่งพลังงานแยกเลย จะเอาแหล่งพลังงานที่มาจาก ที่ชาร์จมือถือเนี่ยแหละนะครับพอดีผมอาศัยบอร์ดตัวนี้นะครับ แหล่งพลังงานต่อเข้ากับ LED ธรรมดา โอเคไหมดังนั้นผมก็แค่พิสูจน์ว่าโอเค in ผมเข้า ground ก็ทำให้ตรงนี้เชื่อมต่อกันนะครับ เอาล่ะ คลิปนี้เนี่ยผมแค่จะย้ำว่าคนที่ซื้ออุปกรณ์ตัวนี้ไป เวลาที่เอาไปใช้เนี่ยนะครับโปรดสังเกตดูก่อนว่าตรงเนี้ยหลอดติดไหม ถ้าติดแล้วไม่ได้ยินเสียงรีเลย์ทำงาน ให้มาเช็คต่อว่าแหล่งจ่ายไฟพอไหม ย้ำว่าแหล่งจ่ายไฟที่มาจากตัวบอร์ดโดยตรง มาจาก Raspberry Pi ไม่พอนะครับ เราจะต้องมีแหล่งจ่ายไฟประมาณสักช่วง ผมคิดว่าอย่างต่ำก็ 2 แอมป์นะแต่ถ้าเกิดให้แนะนำก็คือ 3 แอมป์ขึ้นไปนะครับแหล่งจ่ายไฟ เพราะว่าตัวนี้มันทนกระแสได้ถึง 30 แอมป์เอาล่ะในคลิปนี้คงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ